สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้ สำหรับวันนี้กันเพื่อนๆนะครับผมพอดีครูมวลนะครับ ไปเจองาน figure งานปั้นนะครับผมอยู่หนึ่งชิ้นนะครับเมื่อวานนะครับก็เลยรู้สึกแบบว่าว้าวกับมันนะครับก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆนะครับมานั่งคุยกันว่าเพื่อนๆว้าวกันบ้างไหมนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนนะครับแฟนๆของ character นี้นะครับก็คือเจ้า Robocop นะครับผมมันเป็นงาน sculpture นะเป็นงาน statue นะครับซึ่ง1ต่อ2ซึ่งมันใหญ่โคตรนะครับผมนะครับผมพอดีเมื่อวานนะครับภูมวลได้มีโอกาสได้ถ่ายใน feed ข่าวใน Facebook เรื่อยๆแหละนะครับแล้วก็ทีนี้มันก็เหมือนกับว่าเราไปเห็นแล้วแบบเฮ้ย ภาพโปรโมทอันนี้ทำไมมันถึงบ้าบอคอระคังมากๆนะครับผมก็เลยแบบว่าว้าวกับมันมากๆเลยนะครับก็คืองานของค่าย Infinity ใช่ไหมครับ Infinity นะครับเป็นงาน statue นะครับผมเป็นงาน sculpture งานปั้นนะครับ1ต่อ2ซึ่งใหญ่โคตรเลยนะครับแต่ว่าภาพโปรโมทเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเอามาโปรโมทนั้นอย่างเดียวผมเพิ่งจะเห็นเมื่อวาน นะครับผมโอ้ต้อนรับปีใหม่สำหรับเดือนมกราเลยนะก็คือเจ้า Robocop นะครับที่เป็นภาพโปรโมทนะครับผมเป็น Robocop ที่แบบว่าโอ้โหแม่งโคตรสวยอ่ะ ยังกับเป็น ตัวในหนังเลยอ่ะ เพื่อนๆได้เห็นกันหรือยังคุณมนเห็นแล้วแบบอุ้ย โคตรสวยอ่ะนะครับผมแต่อันนี้ที่ชวนมาคุยเนี่ยมันรู้สึกว่ามันว้าวนะมันไม่ใช่ว่าคมมวลจะอยากได้อยากมีเพราะว่าเราไม่มีปัญญาที่จะซื้องานอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แต่แค่ว่าเรารู้สึก กับภาพโปรโมทของเขาที่แบบว่าโอ้โหถ้างานจริงนะมันออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆนะผมว่า Robocop ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่เป็นแฟน Robocop เนี่ยผมว่าคุณน่าจะจบมันได้เลยนะครับผมโอ้โหสวยงามมากนะครับผม ก็คือ มันเป็นงาน sculpture เนาะซึ่งมันตัวใหญ่มาก1ต่อ2นี่มันก็เล็กกับคนละหน่อยเดียวมั้งรู้สึกว่าจะ ผมว่าน่าจะ โตกับเด็ก เด็กด้วยนะครับตัวเป็นมันเหมือนเป็นตัวเด็กเด็กประมาณเด็กประถมได้เลยนะครับความใหญ่โตของงานชิ้นนี้นะซึ่งแบบโอ้โห ถ้าใครที่แบบรวยๆมหาศาลนะครับก็เอาไว้ประดับบ้านเนี่ยผมว่าคุณนี่แบบ สุดยอดอะนะครับผมแต่เดินลงมาเนี่ยอาจจะตกใจอยู่พอสมควรนะเพราะมันตัวใหญ่มากนะครับแล้วยิ่งภาพโปรโมทนะเพื่อนๆเนาะโอ้โหเขาทำภาพโปรโมทออกมาได้แบบคุณมว่า โคตรของโคตรว้าวนะก็ไม่เคยเห็น Robocop อะไรที่จะ สวยขนาดนี้แล้วเหมือนขนาดนี้ แล้วแน่นอนครับเพื่อนๆไองาน Robocop พวกงานปั้นพวกนี้ก็เห็นกันมาเยอะเนาะแม้กระทั่งงานของ Hot Toys ที่เป็น Action Figure ที่เป็น1ต่อ6ก็เห็นกันมาบ้างนะครับแต่เรารู้สึกว่ามันจะมีจุดบอด อยู่พอสมควรเช่น สีเนาะสีของตัว Robocop ซึ่งแต่ละค่ายก็จะลงมาไม่เหมือนกันเลย นะครับแล้วยิ่งไอ้ตรงส่วนที่เป็นปากคนที่เป็นปากของอเล็กเมอร์ฟี่ก็ทำออกมาแล้วบางค่ายนี่มันทำเป็นแบบมันดูเหมือนเป็นผีดิบเลยนะครับมันก็เข้าใจว่า Robocop มันเป็นไซบอร์กนะแต่บางทีมัน มันดูเป็นผีดิบเกินไปนะครับผมมองอย่างนั้นนะมันก็เลยปากก็ไม่ค่อยจะแดงอะไรเงี้ยแล้วก็หน้าก็ซีดซะเหลือเกินอะไรแบบนี้แต่ไอตัวนี้มันทำออกมาได้แบบโอ้โหสวยมาก skin tone ของสีเนื้อคนอ่ะสีสวยสวยถูกใจเลยอ่ะนะครับผมแล้วสีของตัว Robocop อันนี้ก็เป็นตัว ทำออกมาได้เหมือนนะมันเหมือน Robocop ภาคแรกเลยเว้ยเพื่อนที่มันจะมีความเป็น ยังไงดีมันจะเป็นความเป็นเทาหม่นๆอ่ะจะเป็นเทาหม่นๆแล้วมันจะ แซมพวกน้ำเงินฟ้าม่วงจางๆเนาะแต่อันนี้คือสีคือแบบคือมากแล้วจะมีความวาวที่แบบว่าเวลามาโดนไฟโดน อะไรเงี้ยมันจะมีความวิ่งวับอ่ะ แล้วยิ่งภาพโปรโมทที่เป็นช็อตที่เป็นแบบแกผายมือแล้วแบบชูปืนประมาณเอวโอ้โหแม่งโคตรแบบอย่างกับแบบไปเอา ในนั้นเลยอ่ะในไอคนที่เล่นในนั้นมาเล่นเลยอ่ะเหมือนแบบคนใส่ชุดยาง Robocop เลยอ่ะแบบ แล้วสีเขาถ่ายออกมาได้สวยมากมันทำให้ผมแบบว่าเฮ้ยถ้าผมจะรีวิว Robocop อ่ะผมก็อยากจะถ่าย ไฟลักษณะแบบเนี้ย แล้วผมก็แบบว่าเมื่อวานก็เลยลองเข้าไปดูใน YouTube นะว่ามันมีอะไรยังไงบ้างมันก็มีเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวงานโปรโมทเนาะเป็นเหมือนเป็นงานไอตัว prototype อะที่เขาแบบว่าเอามาโชว์ตามงานต่างๆเนาะ อุ้ยมันมีแบบว่าไอ้ตรงส่วนที่เป็นซองเก็บปืนตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ที่มันเป็นซองเก็บปืนตรงต้นขาแกนะครับมันมีการแบบเหมือนกับแบบว่ามันเข้าออกปิดเองได้ด้วยแล้วไม่แน่ใจว่ามีเสียงหรือเปล่ามันจำได้มันน่าจะมีเสียงแบบ มันน่าจะมีเสียงนะผมว่านะแบบเสียงแบบปึ๊ดจะกึดอะไรของแกที่เป็นเสียงของ Robocop ของแกนะครับผมนะครับผมโอ้โหตัวนี้ผมว้าวมากนะ คือครูมวลเองก็เป็นหนึ่งคนเนาะที่ชื่นชอบใน character Robocop ใช้คำว่า Robocop โชวะแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับ Robocop รุ่นสมัยโชวะเหมือนกันนะครูมวลรู้สึกว่าครูมวลชอบ character อันนี้มากแล้วก็ อยากจะมีอยากจะเก็บกับเขานะครับแต่ว่าครูมวลก็มีปัญญาแค่เนี้ยก็เล่นได้แค่ Mafex แค่นี้ก็เพียงพอแล้วแต่สำหรับครูมวลนะแต่ไอ้พวกงานแบบนี้เราไม่มีปัญญาหรอก แต่พอได้เห็นแล้วแบบเขาโปรโมทออกมาได้แบบโหสมัยนี้มันทำกันได้ขนาดนี้เลยเหรอสุดยอดนะเพื่อนๆนะครับผมมองว่า บ้านไหนบ้านใครที่แบบว่าแฟน Robocop ตัวจริงเนี่ยผมว่าตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นดั่งพระประธานให้คุณแน่ๆคุณควรจะต้องมีนะครับผมโอ้มันสวยจริงๆว่ะนะครับผมแล้วยิ่งเราดู detail ในรูปต่างๆโอ้โหก็เก็บสวยมากคืออย่างที่พูดนะเพื่อนๆเนาะ ถ้างานจริงเนี่ยมันออกมาสวยอย่างนี้จริงๆนะโอ้โห แม่งว้าวแบบไม่รู้จะว้าวยังไงเลยนะ แต่ไอ้ตรงแขนเนี่ยไม่รู้ว่าเขามีแขนให้แบบมันหมุนขึ้นได้ขึ้นลงหรือมันเป็นการถอดเปลี่ยนก็ไม่รู้นะเพราะมันเหมือนแบบว่ามีการแบบอย่างเงี้ยมีการแบบอย่างเงี้ยบางอันก็เป็นมุมแบบเนี้ยก็เลยงงว่าเอ๊ะ ไอเนี้ยมันขึ้นลงแบบนี้หรือเปล่าหรือมันเอามาถอดเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยแต่ผมลองจะ act ตามเขาดูนะผมชอบท่า act เนี้ยคือท่า act แม่งจบเลยอะท่า act คือจบมากมันเป็นท่าของ Robocop เลยที่แบบยิงปืนแล้วไหล่มันจะตกข้างนึงอีกข้างนึงจะตั้งขึ้นแล้วหน้าแหงนๆหน่อยอะไรเงี้ย เห็นตัวนี้รู้สึกแบบโหสวยจังเลยนะครับแต่ว่า โอ้ไม่ไหวหรอกนะครับ จริงๆอ่ะนะครับผมแค่พื้นที่เราก็แค่1:6อะไรยังไม่มีปัญญาจะเก็บเลยแล้วนี้1:4ต้องบ้านอภิมหาเศรษฐีจริงๆเนี่ยท่ามันจะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆเนี่ยท่าจะเป็นประมาณนี้ <laughs> นะแต่มาเฟกเราก็ฟินได้เหมือนกันนะนี่ตามคาเฟกข้างนี้ของคุมวลแขนมันติดกาวไงก็เลยขยับไม่ค่อยได้ เนี่ยก็จะ feel ประมาณนี้ แม่ RoboCop เนี่ย character นี้มันเป็นอะไรที่ถูกใจคุมวลมากๆเนี่ยนะชอบมากเลย character นี้นะครับงอ สวยสวยสวยเพื่อนๆเป็นไงเห็นแล้วว้าวกันบ้างไหมนะครับคุณมนเห็นแล้วคุณมนว้าวมากเลยแบบอยากจะมาชวนเพื่อนคุยกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เห็นแล้วแบบว่าเออสวยว่ะค่าย Infinity เราก็ไม่ค่อยรู้จักไอ้ค่ายอะไรพวกนี้เพราะมันเป็นคนที่เล่นทางสายด้านนี้นะเขาถึงจะเข้าใจกันแล้วมาพร้อมกับไดโอที่เท่มากคือไดโอได้ feel มากเป็น feel RoboCop โชวะมากๆเลยอ่ะ นะครับผม แล้วบางรูปที่เขาโปรโมทมาเป็นภาพที่แบบ มันถ้าจะเป็นภาพแบบในหนังแบบหลุดออกมาเลยอ่ะ แล้วไม่รู้โดยส่วนตัวผมมองว่าสัดส่วนอะไรเงี้ยมันคือเป็น RoboCop ใส่ชุดอันนั้นเลยนะมันเหมือนคนใส่ชุดยางเหมือนดาราคนที่ใส่ชุดยางอันนี้จริงๆเลยมันจะตันๆเตี้ยๆมันจะไม่ perfect อ่ะมันดูแล้วแบบเนี่ยใช่คือโคตรใช่ <laughs> ก็ชอบเลยว่ะนะครับผมแต่ก็คงก็ได้แนวทางของการถ่ายจัดไฟจัดแสงแล้วก็เรื่องของไดโอมาเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับคุณมนถึงก็ save ภาพไปเลยนะสำหรับภาพโปรโมทนี้คือมันสวยมากและถูกใจคุณมนมากๆนะครับเป็นไงเพื่อนๆถูกใจกันไหมถ้าใครที่ซื้อมาแล้วนะครับอยากจะให้คุณไปถ่ายรีวิวให้ก็บอกด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะยกกล้องยกไฟไปถ่ายให้กับคุณเลยนะครับเพราะโอ้โหมันสวยจริงๆเว้ยนะครับผมสุดยอดอะนะครับผมอ่ะโอเคนะก็มาชวนคุยกันประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะก็ต้อนรับปีใหม่นะครับปี 2550 เอ้ย 2568 เอ้ย 2525 2568 โอ้คุณมวลสับสนไปกันใหญ่แล้วนะครับผม โอเคนะครับปีใหม่นี้ได้ของเล่นกันหรือยังคุณมวลยังไม่มีของเล่นตกถึงท้องนะเอาไว้ก่อนค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่าวันนี้สึกโอ้ตื่นตาใจกับภาพโปรโมท RoboCop อันนี้มากๆเลยนะจ๊ะโอเคนะครับเพื่อนก็ฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะครับเดี๋ยวมารอดูทีนะครับในครั้งหน้าครูมวลจะมีอะไรมาพูดมาคุยจะมีอะไรมาอวดมาป้ายยากันเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย